ร้อนสุร้อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาขอดูป้ายชื่อผู้คุมด่านหน่อยครับผม ครับพี่ขอบคุณครับพี่ อันนี้เป็นป้ายผู้ควบคุมด่านนะฮะ พันตำรวจโทวันนะนาคพงศ์ นะฮะ จังหวัดชุมพรนะครับหัวหน้าชุด คือหัวหน้าชุดไม่มีนะฮะเท่าที่ตอนเห็นตอนนี้ไม่มีนะฮะ พี่ครับตกลงป้ายไหนครับพี่ ป้ายผู้ควบคุมด่านอยู่ตรงไหนครับ ใช่ป้ายนู้นไหม
คุณสารวัตร
ป้ายนู้นเหรออ๋อ
ดีครับ
สวัสดีครับพี่ พอดีเห็นด่านผมก็เลยอยากจะรู้ว่าผู้ควบคุมด่านคือ
เนี่ยผมครับ
พี่อ๋อพี่ขอบคุณครับพี่หัวหน้าไอ้ทีเนี้ย ทางป้ายในชื่อป้ายมันมีชื่อพี่ด้วยไหมอะครับ
อะไรนะ
แต่ตรงป้ายที่ติดไว้มันไม่มีชื่อพี่ไว้นะฮะ
นั่นนะชื่อผมนะ
มีไหม
นั่นนะครับ
อ๋ออยู่ด้านนี้อ๋อ
พี่ไปดูก่อนไปดูให้เรียบร้อยก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับพี่โอเคครับเห็นแล้วฮะ
นะผมอยู่ควบคุมเองตลอดแล้วก็มีกล้องวงจรปิดที่ว่าผมควบคุมด้านในอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อโอเคครับ อ๋อโอเคครับพี่
นะ
โอเคครับผม
ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับการเรียบร้อย
ครับครับ
ครับผม
พอดีเมื่อกี้
เป็นด่านที่ว่าป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเราไม่มีนโยบายเรื่องการเปรียบเทียบปรับ
อ๋อครับครับครับอืม
นะครับ เป็นการป้องกันยาเสพติดแล้วก็หลบหนีเข้าเมืองช่วงนี้นะครับ
ครับผมอ๋อโอเคครับพี่ขอบคุณ
มีอะไรได้รับความลำบากก็บอกผมได้
ก็พอดีกลับมาก็ไป
อ๋อโอเคโอเคครับผมครับ
ทำธุระแถวๆไปทางนู้นก็เลยแวะผ่านมาก็เห็น
โอเคโอเคขอบคุณครับครับผมครับครับ
ขอบคุณพี่มากๆเลยครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณนะพี่นะขอบคุณนะครับครับ
ครับผมครับผมเชิญครับ
ครับผม
นี่ที่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับผม
กรุงเทพ
ครับผมใช่ครับ
แล้วนั่งแท็กซี่มาเลยจ้างมา
อ๋อแท็กซี่ของพี่ชายผมเอง
อ๋อเหรอ
<laughs> ครับผม
ก็ทำงี้ ทำดีเหรอ
อะไรนะ
ว่าทำงี้ดีเหรอ
อะไรนะพี่
ว่าตรวจสอบตลอดนี่
ก็ผ่านมาเห็นน่ะก็แวะแวะเยี่ยมชมเฉยๆถามดูว่ามีเป็นยังไงอะไรยังไงก็แค่นั้นแหละครับไม่มีอะไร
อ๋อเหรอ เออ
ก็อ่า
ดีดีหน่วยตรวจสอบก็ดีเหมือนกันนะ
ก็ไม่ผม
แล้วบ้านอยู่ไหน
ผมไม่ได้ตรวจสอบหรอกครับผมก็แค่แค่ประตู
รถบ้านบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่บางบัวทอง
ไม่ของดูบัตรประชาชนไหน
เอ่อ พี่ยศอะไรอ่ะ
ร้อยตำรวจโท
อ๋อเหรอพี่อยู่ในหน้าที่ปฏิบัติงานหรือเปล่า
ไม่ผมมาดูดูกับคนเนี้ย
อ๋อผม อ๋อเหรอฮะ
มีบัตรอะไรบ้างผมขอถ่าย
ถ้างั้นผมไม่ให้
เฮ้ยขอดูบัตรประชาชนได้มาถ่ายผม
อ่ะใครใครจะดูครับใครจะขอดู ใครจะขอดูบัตรผมอ่ะ ผมก็มาถามดูดีอ่าใครใครจะใครจะขอตังค์ ครับ ถ้าพี่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ผมจะให้ดู
ผมมายืนดูด้วยมาดู
อ่าโอเคโอเค
ถ่ายจะดูอะไร
พี่จะดูไหมล่ะผมเอาให้ดู
นั่นแหละ
อ่าโอเคแป๊บนึงนะ อ่าเรามาถามดีๆนะขอดูบัตรประชาชนเรานะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาขอดูบัตรประชาชนเรานะ ก็งงเหมือนกัน อ่านะเดี๋ยวให้เขาดูหน่อยนะครับ มาเยี่ยมชมดีๆกับกลายเป็นว่ามาขอดูบัตรเราซะงั้นอ่ะพี่ฝากฝากถึงหน่อยพี่ ไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาครับผมนะยินดีให้อยู่แล้วนะ บัตรประชาชนผมมีแน่นอนนะ ผมเป็นคนไทยนะฮะ อ่านะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ขอตรวจสอบบัตรประชาชน
เออ เดี๋ยว
โอ้เล็กน้อยมาก
เล็กน้อยมากครับโอเค
ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ประเด็นบัตรประชาชนไม่ใช่ประเด็น
ไม่ใช่ประเด็นอ่ะมา อ่ะ นะ เดี๋ยวขอดูกันยาวๆโอเคครับพี่เชิญครับ
นี่จะไปที่ไหนครับเนี่ย
ไปไหน
จะไป เอ่ออะไรอ่ะไปไหนนะพี่ลืมละ
เอา อยู่บางบัวทองเหรอ
อ่าอยู่บางบัวทอง เอ่อแล้ววันนี้ ได้มีผู้ทำความผิดเยอะไหมพี่
ไม่มีวันนี้ไม่เจอครับ
ยังไม่มีใช่ไหมอ๋อตั้งกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เพราะก็
ก็แล้วแต่หัวหน้า
แล้วแต่หัวหน้า
แล้วแต่หัวหน้า
ครับ
คนเมื่อกี้ที่เขาเป็นหัวหน้าพี่ไหม
ครับ
คนที่ถอดชุดเมื่อกี้นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
สารวัตรแหละ
วัดเมื่อกี้ที่ไปที่ไปดู
เหรอ
สารวัตรนะ
อ๋อครับก็สงสัยเขาว่าสงสัยว่าทำไมถึงอยากมาดูบัตรประชาชนผม ทางนั้นที่ตัวเองไม่ได้ใส่ชุดอะไรเลยไม่ได้อยู่ในหน้าที่มาดูบัตรผมทำไม
เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้
อ่านะฮะ เขาชื่ออะไรครับพี่
พี่เอก
ชื่อเอกชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ไม่ทราบเหมือนกันอ่าไม่อยากบอกอ่าไม่เป็นไร
เขาก็มาเขาก็มาดูพวกผมเหมือนกัน
อ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะผมผมก็อยากเขาอยากรู้ว่าผมเป็นอ่าผมก็อยากรู้ว่าเขาเป็นใครเหมือนกัน
ไอ้ คือตรงนี้
ผมก็มาคุยดีๆกับพวกพี่แหละไม่มีอะไรตอนแรกอ่ะ
ถ่ายได้ ตรงนี้ไม่ได้
ครับผม
ไม่ไม่ได้กวดขันวินัยจราจร
ครับ ครับผม มีตรวจฉี่ตรวจอะไรด้วยป่ะครับพี่เนี่ยไม่มีใช่ไหม
ไม่มี ครับ
อ่า
โอเค
เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ ครับครับขอบคุณนะครับพี่ครับ มีตรวจฉี่ตรวจอะไรไหมพี่ มีไหม อ่ามีสถานที่ห้องน้ำนะ อ่าโอเคนะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับผม โอเค โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม ครับครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ ไม่มีแล้วครับ
ครับผม
ไม่มี
ครับครับครับ
คือเหตุซึ่งหน้าอย่างเดียว
อ่าฮะครับผม
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับผมก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับผม